ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ พาโลยกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ สามทุ่มห้าสิบห้าตอนนี้เลื่อนเวลาให้เร็วขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วเนาะ
สามทุ่มห้าสิบห้าก็ประมาณประมาณใช่
แล้วก็ช่องทางการรับชมของเรานะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง พี เอส ไอ นะคะ ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วก็กล่องรับสัญญาณดาวเทียม เอ่อ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะ ช่อง เจ็ดสิบสาม นอกจากนี้ก็จะมีเป็น Facebook Fanpage นะคะ บ้านบ้านทีวี แล้วก็ YouTube Channel บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม Channel แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านบ้านทีวี เจ็ดสิบสาม ดอท คอม ด้วยค่ะ
หรือไม่ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรก็ดูในมือถือก็ได้
ค่ะ
พิมพ์คำว่ากังฟูเพย์บอยภาษาไทยก็จะพบกับคลิปเป็นร้อยๆคลิปเลยเออก็
รีรันของพวกเราเนาะ สนใจจะดูตอนไหนก็เลือกชมได้เลย
ดูได้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ายังมีตอนไหนที่คุณผู้ชมเขาเรียกว่ายังแบบไม่ถูกใจเลยคำถามนี้ของเราเราอยากรู้แต่ยังไม่เห็นเอามาออกคำมาออกรายการสักทีก็ส่งคำถามเข้ามาใน inbox เลยก็ได้
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไอ้ที่เยอะๆนั่นก็คืออะไรรู้ไหม
<laughs> ทำไมคะ
อยากจะรู้ประวัติ
คะ
ของอาตั้งแต่ต้นมาคืออยากจะรู้เหลือเกินแล้วตอนนี้
อืม ค่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้างได้ยินมาสรุปเป็นมายังไงกันแน่ขอเคลียร์ๆชัด
เยอะเลย เยอะเลย เออ ขอขอขอตั้งแต่เริ่มต้นขอตั้งแต่การกำเนิดกังฟูเป็นยังไงอะไรเป็นไงคือ
ๆค่ะ ค่ะ จุดเริ่มต้นของคำว่ากังฟูเพย์บอยมาจากไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือเขาเขาได้ยินกิตติศัพท์แต่เขาไม่รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมากก็
บางทีก็คนอื่นเล่าคนนั้นพูดคนนี้พูดไม่รู้จะใช่เรื่องจริงหรือเปล่าไงถามเจ้าตัวเลย
ก็ดูในนั้นอ่ะดูในนั้นอ่ะมีกังฟูเพย์บอยนะมีตั้งแต่เริ่มต้นเป็นช่างภาพเป็นอะไรก็
<laughs> อื
<coughs> มันก็เริ่มต้นมาชีวิตทุกคนนะครับ
ม ค่ะ
เราจะไปวาดอนาคตไม่ได้
โอ้ยตอนนี้
คือไปวาดอนาคตไม่ได้ตั้งแต่เออเออไม่ไม่ไม่ถึงแม้จะไม่มีโควิดมันก็วาดอนาคตไม่ได้เพราะว่า
มองไม่เห็นอนาคตเลยค่ะ ค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
มันเหมือนกับว่าชีวิตของเราเนี่ยการเดินทางของชีวิตของแต่ละคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่จะบอกว่าเป็นไม่รู้นะแต่อย่างอาผ่านมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อาเข้าใจนะเข้าใจว่ามันเป็นบุญวาสนา
บุญทำกรรมแต่ง
หรือว่าบุญนำกรรมแต่งอะไรก็ก็แล้วแต่ละครับ
ค่ะ
บางทีไอ้สิ่งที่เราตั้งใจมันไปไม่ถึงฝัน
อืม
สิ่งที่เราอยากอยากไปถึงมันก็ไปไม่ถึงไอ้สิ่งที่ไม่อยากไปมันก็ไป
บางทีไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาจุดนี้ก็มาเฉยเลยอืม
เออมาจำไปถึงได้ ตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ยความรู้ก็ต่ำ
ค่ะ
แล้วการเรียนก็ไม่ดีก็ออกกลางคันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามว่าอยากเป็นอะไร ก็
สมัยนู้นก็ต้องเป็นอยากเป็นตำรวจทหารนี้ไหมคะ
ไม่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 ได้เรียนแล้วจะไปเป็นทหารเป็นอะไรหรอกมันก็อยากจะเป็น
เผื่อคิดเอาไว้ไง
ช่างถ่ายรูปอย่างเงี้ยเออว่านึกในใจนะ
อืม แล้วก็ตามความฝันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นช่างถ่ายรูปแล้วก็ไปมันเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเลยก็จะไปรู้หรือว่าเป็นช่างถ่ายรูปเป็นช่างภาพถ่าย ถ่ายพวกดาราถ่ายพวกเอ่อ เอ่อภาพยนตร์อะไร
ความจริงแค่นั้นน่าจะสุดแล้วเนาะ
ไม่มันก็ ทะลึ่งดันออกมาทำนิตยสาร
ค่ะ
โดยที่บอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีความรู้เลย
อืม
นิดเดียวก็ไม่มี
ค่ะ ลองผิดลองถูกมาเรื่อย
ก็มันก็ไปของมันของมันมันไปจนมันสุดโต่งของมันไปอย่างนั้นนะ
ๆค่ะ
ไปอย่างกระทั่งอย่าคิดไหมว่าจะต้องติดคุกก็ไม่ได้คิด มันก็ไปติดคุกเอาจนได้
<laughs> ค่ะ
เออ มันมันเนี่ยเมื่อใครจะไปวาดฝังวาดหวังวาดอะไรอย่างนั้นอย่าอย่า
เหมือนกับการตั้งสเปคไหมคะอา
คือ ไม่มีไม่มีสเปคอ่ะ คือถ้าบอกว่านะครับ ฐานะฐานะทางบ้านเนี่ยมันไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวยเลยหาเช้ากินค่ำอย่างนี้นะครับจะหวังอะไรล่ะครับ
ค่ะ อืม
จะเอาทุนที่ไหนล่ะครับก็มันก็อยากเปิด
ต้นทุนไม่สูง
ทุกคนก็อยากเปิดร้านขายทองทั้งนั้นน่ะใครอยากจะไปเปิดร้านขายลูกชิ้นปิ้งหมูหมูเสียบอะไรอย่างนั้นไม่มีใครคิดหรอก
ค่ะ
แต่ว่าไอ้การเปิดร้านมันต้องมีทุน
ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน
ก็เราเออต้นทุนมันไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องดิ้นรนไปตามจังหวะชีวิตของมันไป
ค่ะ ค่ะจังหวะไหนใครเปิดได้ก็เปิด
จะไปรู้ได้ยังไงล่ะอะไรที่มันคือมันก็เหมือนกับปลาเนี่ยมันแหวกไปได้มันก็แหวกไปแหละมันไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าอาจจะเป็นกระทะน้ำมันก็ได้
ค่ะ <laughs>
มันก็ไปของมันอย่างนั้น
ค่ะ
ทีนี้เพียงแต่ว่าบางบางครั้งเนี่ย ไอ้สติอะมันมี แต่ไอ้ความยากจนความลำบากในการที่จะต้องหาเช้ากินค่ำเนี่ย
ตัวเลือกมันไม่เยอะ
อันเนี้ยมัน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 เป็นเรื่องที่ ทำให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงบางคนเห็นไหมครับ
ค่ะ
ถึงกับถึงกับไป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 ปล้นไปจี้ไป
อืม
ชิงไปอะไรก็เพราะอะไรฮะ เพราะเส้นทางมันไปแล้วมันไม่มันไม่มีทางจะไปตรงไหนแล้วมันก็ต้องทำอย่างนั้น
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นใช่
หลังชนฝาแล้วอะเนาะอืม
ใช่ มันขอเพียงมีสติเท่านั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เราเลือกได้คุณอาอย่างที่วันนี้หนูไปเห็นเอ่อข่าวที่คุณอาเพิ่งบอกอะไรนะนมผงอะไรนั่นน่ะค่ะยาเสพติดอะไรนั่นน่ะเออมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเลือกได้นะคะ
ไอ้ไอ้ยาเสพติดเลยเนี่ย ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่สติแหละไอ้คนที่เสพเหมือนกันนี่นี่นี่อาไม่ได้นั่นนะก็หมายความว่าคนที่เสพเนี่ย
อืม มันไม่ได้จำเป็นเลยอะ
นะพอข่าวมันออกมาอย่างนี้ว่าเสพแล้วตาย
กับชีวิตเลยอะ กลัวไหมอืม
เสพแล้วตายก็ถามว่า
ยังรักชีวิตกันอยู่ไหม
เออกลัวไหมล่ะ
อืม
ถ้าไม่กลัวก็เสพไป
ค่ะ
มัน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 ไม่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 มีสามารถมีอะไรไปไปหยุดยั้งคุณได้หรอก
เนาะ
จะมาแค่แค่นี้ก็เหมือนกับ
รักตัวกลัวตายหรือเปล่า
ก็เหมือนกับโควิด
ค่ะ
กลัวโควิดนะก็พยายามป้องกันพยายามอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอย่าเอาตัวไปเสี่ยง
นี่ไงมันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างทุกรูปแบบทุกเรื่องราว
อยู่ที่เราเลือก
อยู่ที่เราเป็นคนตัดสินกับมัน
อืม
จริงๆไอ้ไอ้อย่างยาเสพติดเนี่ยไม่ว่ายาอะไรทั้งนั้นน่ะมันก็ทำร้ายสุขภาพทำร้ายร่างกายตัวเองแล้วทำร้ายอนาคตทำร้ายครอบครัวของเราหมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
ดู
ถ้าเรายังไปหลงระเริงกับมันไปติดกับมัน ก็ไม่เข้าใจจะไปโทษพ่อแม่ไม่ดูแล
ดูข่าวที่ครอบครัวผู้สูญเสียโอ้โห
พ่อแม่ก็ ไปจะไปโทษพ่อแม่หรือครอบครัวที่ไม่ดูแลไม่ได้หรอกเพราะว่าต่างคนต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหากิน
เนาะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะจะไปนั่งเฝ้าดูแลเออถ้ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านฉันจะนั่งดูแกทั้งวันเลย
ค่ะ <laughs>
เออมันมันมัน
เนาะ
อันนี้อัน
เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบมาแรงแบบพอๆกับโควิดในช่วงนี้นะ
คือคือแรงไม่แรงแค่คิดก็ไม่
สองวันอะ
มันแค่คิด
วันสองวันก็
แค่คิดเท่านั้นมันก็จบ
ค่ะ
ก็คือมันไม่ดีกินแล้วตายนะไปกินทำไม ไปเสพทำไมก็แค่นั้นเอง
เพราะว่าถ้าเป็นยาเป็นอะไรเงี้ยคนเราต้องเลือกเลือกก่อนที่จะแบบเอาเข้าสู่ร่างกายอยู่แล้วอะ
เออ ขนาด ขนาดว่าปวดท้องไปกินยาแก้ปวดหัวยังยังรู้สึกว่ายังยังลำบากเลยเออกินทำไมอ้าวนี่ใช่ไหมล่ะ
กินทำไม
ก็ก็มันก็แค่นี้เอง
อืม ค่ะก็ฝากไว้น้องๆหนูๆด้วยเนาะ
ทุกอย่างทุกอย่างมันนั่นเราไม่ซ้ำเติมนะครับ
สองวันนี้ เก้าคนสิบคนแล้วจะเสียชีวิต
แต่ละคนนี่ ก็แล้วแต่ละครับบางคนบอกว่าเอ้ยฉันฉันกินได้ฉันเสพได้ก็เชิญตามสบายก็ไม่ได้มีใครว่าอะไร
นึกถึงคนข้างหลังหน่อยก็ดีเนาะอืม
เออ แล้วส่วนเราเราที่ตายตายไปเนี่ยพ่อแม่มานั่งร้องห่มร้องไห้เสียดาย
อายุยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ประมาณนี้เท่านั้นเลยแบบกำลังแบบ
จริงๆนะถ้ามีความคิดเนี่ย
กำลังจะเรียนจบแล้วอะ
ลูกเต้าเนี่ยจะต้องมีสติแล้วจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย รุ่นเราเนี่ยนะรุ่นเราเนี่ยนะ
กว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมานานโตขนาดนี้
เราต้องดูแลพ่อแม่พูดง่ายๆเลยเผาพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
กับมือเรา
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้พ่อแม่กับเผาเราก่อนแล้วพ่อแม่จะเอาหาใครไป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 เผาให้เขาอ่ะ
อนาคต
คิดแค่นั้นเองก็
มองไม่เห็นอนาคตเลยนะจุดหมายเนี่ย
คิดแค่นี้ เออมัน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 ลำบากนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างโควิดเนี่ย มันแก้ง่ายนิดเดียวเนี่ย
ค่ะ
คือโควิดมันไม่มาหาเรานะ
เราไม่เอาตัวไปหามันก็จบ
เราไม่ไปหามันมันก็จบ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้บางคนบอกไอ้ที่ไปติดไปติดก็คุณไปในที่สุ่มเสี่ยงทำไม
ค่ะ
ก็อยู่ดีๆอย่าไปไปเที่ยวอะไรไป
ไปหาคนที่เสี่ยงหรือให้คนที่เสี่ยงมาหา
เออ นะไปบ่อนมั่งไป
<laughs> ค่ะ
ไปเที่ยวผับเที่ยวเทคเที่ยวอะไรต่ออะไรต่างๆอะไรก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นที่สุ่มเสี่ยงแล้วเราไปทำไมก็แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ โอกาสเสี่ยงสูงอ่ะอืม
อืม เขาคิดว่าไม่ไม่ซวยนะไม่เขาไม่ติดแล้วนะคิดอย่างนั้นนะ
ก็มีแต่คนคิดแบบนั้นแหละ
เออก็คิดแบบนั้นแล้วเป็นไงอ่ะ
ติดกันโอ้โหวันละเป็นร้อย
เนี่ยมันมันมันจริงๆมันแก้ง่ายนิดเดียวมันอยู่ที่ตัวเรานี่
ค่ะ วิแล้วช่วงนี้อากาศหนาวด้วยค่ะคุณอาแพร่ละ
อย่าง หนาวมันก็ไม่กลัว
แพร่ระบาดโรคง่ายแพร่กระจายโรคได้ง่าย
อย่างอย่างอานี่ อาอาวันหนึ่งแทบไม่ออกจากห้องเลย
ค่ะ <laughs> พอๆกันหนูเลยค่ะ
เออ
แล้วเวลาทำอะไรทานแล้วคุณอาสั่งอะไรทาน
ไม่ก็ทำเองเนี่ยต้มข้าวต้มบ้างหุงข้าวไข่เจียวไข่ทอดอะไรตอนนี้จะไปแหมตอนนี้จะไปจะไปจะไปนักหนาเอาเออเออนั่นมันมันแค่เราเรามีสติเรามีความคิดที่ดีว่าเฮ้ยเราทำไงเราจะป้องกันตัวเราอะไรแค่นี้ง่ายๆนะ
อืม เอาอร่อยอะไรนักหนาเอาเลิศหรูใช่ไหม ค่ะ อย่าติดหรู
แล้วไอ้ป้องกันตัวเองไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่ามันจะต้องป้องป้องกัน
คนข้างๆค่ะ
คนรอบข้างด้วยเนี่ยลูกเต้าลูกเมียพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ค่ะ
ทั้งหมดคือถ้าเป็นเอดส์นะมันยังเป็นคนเดียวนะ
ค่ะ
ไอ้โควิดนี่มันเป็นปุ๊บมันเป็นทั้งครอบครัวนะ
เอ๊ะเป็นเอดส์เราก็รู้อยู่แล้วเนี่ยคุณอาว่าแบบทำยังไงมันถึงจะติดติดต่อทางเพศสัมพันธ์ติดต่อทางเลือดเราก็
ทุกอย่างทุกอย่างประมาทด้วยกันทั้งนั้นนะประมาทด้วยกันทั้งนั้นเอ้ยฉันคงไม่ซวยนะไม่ติดหรอกคิดอย่างนั้นทั้งนั้น
เราก็เลี่ยง อืม อืม
อ่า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 
ให้คุณผู้ชมไปลองสำรวจตัวเองนะว่าตอนนี้เอาตัวเองไปอยู่ในความเสี่ยงอยู่หรือเปล่านะคะแต่ยังไงเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
อ่า อ่า พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพกังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบิยาค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับ
ค่ะ
บางท่านอาจเปิดมาเจอก็ถ้าเราถ้าผมไม่บอกว่าเอออะไรอย่างนั้น
มาแล้วเหรอสองคนนี้ เพราะว่าช่วงนี้รายการของเราปรับเวลาให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงด้วย
เหลือขึ้นมาอีกห้านาทีอีกห้านาที่ก็ไม่ได้หัวหัวก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ใช <laughs> ใครดูไม่ทันก็ไปกดรีรันเนาะว่าช่วงแรกเราพูดถึงอะไรไปแต่ก็ไม่พ้นไม่แคล้วโควิดนะคะคุณอาช่วงเนี้ย
แต่แต่ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ต้องยอมรับอยู่อย่าง
ค่ะ
โทรศัพท์ มาหาอาเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเพราะอะไรเพราะมันไม่มีทางดิ้นทางทางไปอะมั้ง
<laughs>
แล้วเริ่มเริ่มที่จะ
ตระหนักรู้ถึงร่างกายของตัวเอง
เริ่มที่จะเข้าใจสำรวจตัวเองอะไร
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ออกนอกบ้านเนี่ยมันมีสิ่งจูงใจมันมีสิ่งจูงใจมันมีสิ่งกระตุ้น
ก็เสี่ยง ค่ะ ค่ะ
มันมีสิ่งที่จะเล้า
ค่ะ
อารมณ์ แต่ถ้าอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยไอ้ของมันคุ้นเคยแล้วไอ้ของมันเคยเคย
ได้เห็นถึงความเป็นจริงของร่างกายตัวเองเลยแหละทีเนี้ย
มันเออ มันได้เห็นธาตุแท้ของตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองเป็นยังไง
<laughs> ค่ะ
เยอะๆตอนนี้ที่โทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ
นะโทรเข้ามาปุ๊บ
คุณสุภาพสตรีโทรมากันเยอะ
เอ๊ะทำไมทำไมทำไมช่วงนี้ผม ถึงสมรรถภาพทางเพศถึงไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยแกร่งไม่ค่อยอึดไม่ค่อยทนไม่ค่อยอะไรต่างๆอะไร
ค่ะ ค่ะ
ก็แน่นอนแหละครับ มันของเดิมๆมันก็เหมือนกับมันก็เหมือนกับกิน กินผัดไทยนะ
กินมาม่ากินมาม่า
กินผัดไทยก็ได้
อ่าค่ะ
กินมาทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เบื่อ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้ามันออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยมันไปกินไอ้ยำไอ้โน่นยำไอ้นี่มันของแปลกลิ้นแปลก
มันก็แปลกลิ้น อืม
อะไรต่างๆแล้วมันไอ้นั่นมันกระตุ้น
ค่ะ แปลกสูตรไงแปลกสูตรก็แบบอู้ค่ะ
ไอ้นั่นมันกระตุ้น ทีนี้ถ้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บเริ่มเห็นความเป็นจริงของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยสมรรถภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง
ค่ะ
โทรมาปรึกษาเยอะเลย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นธรรมดาแหละครับ เป็นธรรมเพียงแต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยเราต้องรู้จักหาเสริมหาเติมเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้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 จะไปคิดเอาตอนเป็นหนุ่มไม่ได้ไอ้ตอนหนุ่มเนี่ยสภาพร่างกายพละพลังกำลังมันปึงปังมันแข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะเครื่องมันสูบฉีดดีอยู่แล้ว
แต่
แต่ถ้าพอสูงอายุขึ้นมาหน่อยนึงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
พอได้เริ่มรู้ธาตุแท้ของตัวเองขึ้นมาเอ๊ะมันทำไมมันอ่อนเปี้ยมันไม่ไม่พลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าต้องรู้จักเสริม
แต่ก็สังเกตว่าคุณผู้ชายก็ยังไม่ค่อยยอมรับตัวเองนะคุณอาเพราะว่าที่โทรมาส่วนใหญ่จะเป็นคุณผู้หญิงนะคะโทรมาแล้วมีแบบเสียงคุณผู้ชายกำกับอยู่ข้างๆอ่ะ
คือมันมีผลกระทบไงมันมีผลกระทบไงเพราะว่า
เธอโทรให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าทางเพศหญิงเนี่ยมันได้รับผลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันได้รับผลกระทบปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ เพราะไอ้เรื่องไอ้เรื่องนี้นะครับมันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่จะต้องร่วมมือกันแล้วก็จะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะ
เอฟเฟกต์โดยตรงเลยอ่ะ ค่ะ
ถ้าไม่แก้ไขเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผู้ชายมีแต่ว่าผู้หญิงต้องใช้ร่วมกัน
ใช่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ผู้ชายปุ๊บเนี่ยไม่ค่อยที่จะ คำนึงถึงฝ่ายตรงข้ามแต่คำนึงถึงตัวเองว่าตัวเองเป็นอย่างไรอะไรแบบไหนเอ้ยไม่เป็นไรอะทนได้อึดได้แต่อย่าลืมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายทางทางฝ่ายตรงข้ามเพศหญิงเนี่ย มีผลกระทบอย่างมากมายเลย
มีน้อยไม่ใช่แค่คนในบ้านไปใช้คนนอกบ้านอีกต่างหาก <laughs> ค่ะ
ก็เหมือนกัน ไอ้ความสุขเนี่ย ความสุขเนี่ยมันจะต้องสองคนช่วยกันปั้นแต่งขึ้นมา
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งปั้นอีกคนหนึ่งไม่ไม่ค่อยแต่งเติมเลยอย่างนี้มันมันจะอยู่ด้วยกันยังไง
ค่ะ เขาเรียกว่าสุขร่วมกัน
เพราะฉะนั้นพอเวลาสูงอายุขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชายที่สูงอายุขึ้นมาเนี่ย ต้องรู้จักในการเสริมเติมเพิ่ม บำรุง
ค่ะ
ให้พลังตัวเองเนี่ย
ต้องใส่ใจเรื่องสมรรถภาพของตัวเอง
ใช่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 ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้
อืมเพื่อคู่ของตัวเองด้วย
ทีนี้พอเวลาอย่างเงี้ยพอเวลาเรามาพูดเรื่องสมรรถภาพพูดเลยปุ๊บเนี่ยมันจะจี้จุดให้ตรงเลยก็ไม่ได้เราต้องพยายามหาคำมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็นยังไง
แต่คำเดียวเลยนะคะคุณอาเวลาที่แบบว่า หนูลองเอาแบบเอ้ยพี่ลองตัวนี้ไหมหนูว่ามันน่าจะดีนะโอ้ยพี่ยังไม่ต้องใช้ตัวนี้หรอกพี่ยังไม่ต้องถึงขั้นต้องใช้แบบนั้นหรอก
คือเขินไงเขินไงเขินไงแต่จริงๆมันเป็นแต่ว่ามันไม่ไม่ยอมรับความเป็นจริงนั้น
<laughs>
ผู้ชายเราเนี่ยเนี่ยพอเวลาอายุห้าสิบขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศจะเสื่อมลง
มันก็ถดถอยลงอะเนาะเหมือนใช้มันก็
คือหมายว่าร้อยร้อยคนเนี่ยมีไม่ถึงสิบคนหรอกที่ยังยังแข็งแกร่งอยู่
เหมือนใช้ไปมันก็ร่อยหรอร่อยหรอลง
และอีกเก้าสิบ และอีกเก้าสิบคนเนี่ยมันจะอ่อนแอ
ค่ะ
ก็มันอ่อนแอมันไม่ใช่ว่าหงอยเลยมันจะค่อยๆบืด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 ค่อยๆถอยถดถอย
เหมือนเครื่องน้ำมันหมดแล้วค่อยๆอืดอืดอืดนี่ใช่ไหม
ถดถอยอะไรลงอย่างนั้น
อืม
ทีนี้ท่านอยู่ในระหว่างจังหวะที่มันมันไม่ค่อยถดไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยปึงปังไม่ค่อยดึงดังไม่ค่อยมีพลังอะไร
ค่ะ พักผ่อนน้อยร่างกายไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย
ปุ๊บเนี่ย ในช่วงนี้จะต้องรู้จักในการหาอะไรเสริมเติมแต่ง
ค่ะ ค่ะ
อัด อัดให้มัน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 ปึงฟื้นฟูให้มันนั้น
ฟื้นฟูให้มันดีอืมค่ะ
ทีนี้ถ้ายังปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆเอาแต่ใจคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็อะไรคิดไม่ได้หรอกครับเพราะร่างกายเนี่ยพออายุห้าสิบขึ้นไปปุ๊บทุกคนเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ
ค่ะ
ให้รู้จัก
ขนาดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อะคุณอาที่แบบว่าพอมันพังนิดเดียวแล้วเราไม่ซ่อมอะมันก็จะพังแบบเรื่อยๆเรื่อยๆหนักเข้าไปเรื่อยๆอีกนะ
บางคน ใช่ใช่มัน ทีนี้ทีนี้คนที่ คนที่พอ อายุเนี่ย
ค่ะ
มากขึ้นเนี่ยเราสังเกตไหม
ค่ะ
บางคนเท่านั้นเอง
ค่ะ
ที่ทำไมเขาสมรรถภาพเขาร่างกายเขาทำไมดูเออ
ยังดูแข็งแรงอยู่เลยยังดูไม่แก่เลย
ทีนี้ มันจะมีสักกี่คนล่ะ
ค่ะ
ในร้อยคนมันจะมีไม่เกินห้าคนสิบคน และอีกแปดเก้าสิบคน จะยอมตกอยู่ในในสภาพแวดแบบนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับ
แต่หนูสังเกตเลยนะว่าแบบคนก็เรียกว่าผู้ชายสูงอายุที่สมรรถภาพยังดีอยู่อ่ะเขาจะแบบมีความสดใสแล้วก็มีคือเขาแก่ช้าอะคุณอาเรารู้สึกว่าแบบอายุเท่านี้ถึงเหรอเขาน่าจะอ่อนกว่านี้ดูอ่อนกว่าแล้วก็
แน่นอนแน่นอน แน่นอน แน่นอน ทีนี้
ความความสดใสของของของร่างกายเนี้ยบุคลิกอ่ะอืม
ทีนี้อย่างผู้ชายนี่ปุ๊บเนี่ยอย่างผู้ชายนี่ปุ๊บเนี่ยพอห้าสิบขึ้นไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ความความความ ความ ตกต่ำทางในด้านในด้านของของสุขเพศเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขรึมขี้เล่นอย่างเงี้ยมันเกี่ยวไหมคะคุณอากับเรื่องแบบบุคลิกกับ เรื่องกับสมรรถภาพอะคุณอา
เกี่ยวดิ ถ้าสมรรถภาพทางเพศถ้าไม่แข็งแรงมันก็หงอยเหงา
อืม
มันก็ไม่กระ
ก็วางตัวให้หน้าเกรงขามไปขรึมๆไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมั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 นตีมันตีหน้าตีหน้าหลอกเขานะ
ไม่ <laughs>
แต่จริงๆแล้วนะครับผมบอกเลยครับพออายุห้าสิบขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องรู้จักในการที่จะเสริมเติมแต่ง
ค่ะ อืม
ไอ้การบำรุงร่างกายนะครับ ผมไม่เถียงนะครับแล้วปัจจุบันนี้
ต้องบำรุงอยู่แล้ว
ปัจจุบันเนี่ยมันมียาเสริมยาเติมบำรุงร่างกายอะไรครับอันนั้นบำรุงร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายคุณแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศเพราะฉะนั้น
ร่างกายกับสมรรถภาพแยกกัน
ร่างกายกับสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นร่างกายแข็งแรงจริงแต่สมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
ไม่ดีเลย
อืม
แล้วคุณคิดว่า คุณจะมีสุขภาพดีได้อย่างไร
คนบางคนร่างกายแข็งแรงแต่ว่าสมรรถภาพไม่ได้เรื่องก็มีนะ
แต่แต่นะแต่นะถ้าสุขภาพทางเพศเนี่ยดีนะ
ค่ะ
มันได้ร่างกายดีด้วยนะ
มันดีทุกส่วนเลย
มันได้ร่างกายดีนะ
อืมเพราะว่าถ้าร่างกายมันไม่ดีมันก็จะไปอำนวยเรื่องนั้นไม่อย่างว่าไม่ได้อะ
อันอันอันเนี้ย คือต้องรู้จักเสริมรู้จักเติมรู้จักแต่งรู้จักที่จะหาอะไรมาช่วยเกื้อหนุนให้กับพลังของเราขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อย่ารอจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วมันมันเออจริงๆแล้วแต่รู้ไหมว่า ถ้าเรายิ่งทอดตัวยาวนานเท่าไหร่กับเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
รู้ไหมว่าคุณสร้างบาปสร้างกรรมให้กับทางฝ่าย
ฝ่ายหญิงคู่ของตัวเอง
คู่ของคุณนะ คู่ของตัวเอง
แต่ผู้ชายหลายๆคนนะคุณอาพอรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองแบบตกต่ำในเรื่องนี้แบบมันยังไม่ดี
รู้จักเสริม
ไปเสริมกับไวอาก้าคุณอาไปสรรหาไวอาก้ามาทานซะอย่างนั้นอะ
คือบอกเลยนะครับ ถ้าผงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเลย
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้เราเห็นไหมครับตามต่างจังหวัดที่มีไหลตายมีผีแม่ไม้เอาไปอะไรต่างๆก็เพราะว่าไปยุ่งกับทางทางทางด้านทางผงวิทยาศาสตร์
ค่ะ อืม
โฆษณาว่าไอ้นี่มันเสมันปึงปังดังดึงดังนะอะไรต่างๆอะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าสภาพร่างกายตัวเองเนี่ยมันมันมันอ่อนล้าอ่อนเพลียกินไม่พอนอนไม่พอใช้แรงงานหนักพอไปเจอตรงนั้นปุ๊บหัวใจวาย
ค่ะ ค่ะ อ
น็อกเฉียบพลัน
ืม
แต่ทีนี้ถ้าอย่าง
หัวใจล้มเหลว
ใช่แต่ไอ้ที่อย่างที่เราพยายามแนะนำแนะนำเนี่ยส่วนมากเนี่ยของเราเนี่ยเป็นสมุนไพร
ค่ะ ปลอดภัยแน่นอน
เป็นสมุนไพร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีผงวิทยาศาสตร์เข้ามาเจือปน
ค่ะ
พอไม่มีผงวิทยาศาสตร์เข้ามาเจือปนมันก็เหมือนกับตักน้ำตักน้ำใส่ตุ่มค่อยตักทีละถังทีละถังให้มันเต็มตุ่ม
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเอายกมาทีเดียวเอาตุ่มไปตักขึ้นมาถ้าคุณแบกไม่ไหว
โอ้ ตุ่มแตก
ล้มไปตุ่มแตกอีกต่างหาก เนี่ยฮะ
อืม
ก็ทีนี้ว่าไอ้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 ตัวที่ที่เราแนะนำพวกสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการต่อเติมมันเป็นการเสริมแบบดีวันูดีคืนฟื้นฟูให้ดีวันดีคืนขึ้นมา
ฟื้นฟ ค่ะ ค่ะแบบที่มันเสื่อมโทรมอยู่แล้วก็ฟื้นฟูให้สภาพมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงแบบเดิมมากที่สุด
ใช่คือคือเราพยายาม คือเราพยายามอธิบายให้เข้าใจ ให้เข้าใจตัวนี้ว่า
ค่ะ
ไอ้การที่เราบอกให้เสริมบอกให้เติมบอกให้แต่งตัวนี้นะเป็นสมุนไพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเราหยิบขึ้นสามารถที่จะ
นี่เลย
แนะนำท่านได้
ที่ภูมิใจเสนอ Double Max Plus
Double Max Plus ตัวนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับ เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็น ยังใช้ตัวนี้อยู่เลยครับ Double Max Plus
ทดลองเองรีวิวเองค่ะ
ใช้มาแปดปีแล้ว
ค่ะ
ถามว่าโอเคไหม ผมบอกว่าโอเคครับ
ค่ะ
ขนาดเจ็ดสิบหกนี่ถ้าบอกโอเคคุณต้องเชื่อครับ
อืม
คุณต้องเชื่อครับ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา สาธยายบรรยายสรรพคุณว่าเฮ้ยมันมันอย่างนี้นะมันอย่างนั้นมันอย่างนั้นไม่ต้องครับ
กล้าเอาชื่อเสียงมาการันตีขนาดนี้
คือมันดีมันดีแล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเราปึงปังเราดึงดังเราไอ้ส่วนนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นสมุนไพรทั้งหมด
ค่ะใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วย
ไม่มีไม่มีผงวิทยาศาสตร์เจือปน
ค่ะ
นะครับ แล้ว ถ้า สุขภาพดี
ค่ะ
ตัวนี้มันก็จะไปสร้าง สุขภาพ
ค่ะ
มัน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 คลอกันไปเลย
ค่ะ
ไอ้ไหนจะสุขภาพไม่ดีมันจะลงไปซ่อมแซมมันจะไปเสริมไปเติมบำรุงสุขภาพขึ้นมา
ค่ะ
เนี่ยมันผมถึงกล้าแนะนำเนี่ย
เป็นสมุนไพรที่เขาเรียกว่า
เป็นสมุนไพรทั้งหมด
บำรุงร่างกายที่ไปฟื้นฟูเรื่องสมรรถภาพโดยเฉพาะที่คัดสรรมาแล้ว
ครับ ไอ้ที่ไอ้ที่อ่อนแอไม่สู้ไม่แข็งไม่แกร่งไม่มีพลังไม่มีแรงไม่ไม่รู้จักดึงดังอะไรนี่
ค่ะ
ลองดูครับผมกล้าการันตีเลยเพราะตัวผมเอง
ค่ะ
ได้รีวิวมากับตัวเองนะครับถึงกล้าที่จะแนะนำ
ค่ะ ลองเองใช้เองพูดเต็มปากเลย
แล้วที่อยากจะแนะนำคือช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฉลองครบรอบ เก้า ปี Double Max Plus นะคะ หนึ่งกระปุกแบบนี้มี หกสิบ แคปซูลค่ะ ทานได้ สอง อาทิตย์นะคะ แถมมากับตัวนี้ค่ะ เป็นฉบับพกพานะคะ ในหนึ่งแพ็คนี้จะมี สี่ แคปซูลนะคะ แล้วก็ยังจะมีกางเกงชั้นในชาย ดี บี เอ็ม พี เนื้อผ้าดีใส่สบายแบบนี้ค่ะ ให้ไปอีกหนึ่งตัวนี่เลย เนื้อผ้าดีมากๆ นุ่มนะคะ แล้วก็ไหนๆก็ฉลองครบรอบ เก้า ปีทั้งทีนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสูตรน้ำนะคะ ดี บี เอ็ม พี สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไป สาม หลอดเลยค่ะ ให้หมดนี้เลย
เซตนี้ทั้งหมดนะครับ สองพันสองร้อย บาท หกสิบ แคปซูลนะครับ
ค่ะ ทานได้สองเดือนหัวใจอยู่ที่กระปุกนี้เลย
แล้วก็ พูดง่ายพูดง่ายๆหัวใจอยู่ที่กระปุก Double Max Plus ไอของสมนาคุณนั่นเป็นการฉลองครบรอบ
ค่ะ
เก้า ปี
ค่ะ
นะครับ ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี้เลย ติดต่อกับผมนะกังฟูโดยตรงเลย
แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ น้องใหม่พัฒนาคิดค้นมาแรงมากๆนะคะ เป็น Double Max Plus สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีที่เอ่ยถึงเมื่อกี้นะคะ สำหรับคุณผู้ชายที่ชอบถามว่าทำไมคุณผู้หญิงนะไม่มีอารมณ์ร่วมเลย มีอะไรจะช่วยไหม ทำไมนอนแข็งทื่อเลย มีตัวช่วยหรือเปล่านี่เลยนะคะ
อันนี้เป็นตัวเสริมให้กับทางฝ่ายคุณสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ อุ่นเครื่อง
มันเป็นสูตรน้ำ
ค่ะ
พูดง่ายๆเลย
วอร์มเครื่องรอ
วอร์มเครื่องหักหัวขวดแล้วก็ดื่มก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหักหัวขวด
จากแม่แมวน้อยจะกลายเป็นเสือสาว หนึ่งหลอดนี่นะคะ หนึ่งชั่วโมงล่วงหน้า
คือมันจะเป็นน้ำเพื่อในการที่เนี่ยเพราะว่ามันมันมัน
ค่ะ เป็นสมุนไพรเช่นเดียวกัน
เป็นสมุนไพรตัวนี้
ค่ะ ก็คุณผู้ชายมีนี่แล้ว
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ
ค่ะ โปรโมชั่น สิบสอง หลอดราคา หนึ่งพัน บาทค่ะ สิบสอง หลอดนี่ สิบสอง ครั้งเลยนะคุณอา
สิบสองครั้ง
อ๋อ หนึ่งพัน
คุ้ม
บาท
คุ้มเลยจากนางแมว
เนาะคุณผู้ชายได้แคปซูลไปคุณผู้หญิงได้
จากจาก จากแมวบ้านเชื่องเชื่องเป็นนางนางเสือดาวเลย
เออ
อันนี้ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลย
สนใจก็สอบถามคุณอาได้
ถ้าสนใจเบอร์โทร นะครับ อยู่ที่หน้าจอนี่เลยครับ ศูนย์ แปด หกสามสี่เจ็ดสี่แปด
สามสี่เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ด
สี่ เจ็ด นี่
ค่ะ สำหรับทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะ สอบถามได้แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้
สอบถาม ครับ
อยากรู้เรื่องอะไรนะคะ และช่วงสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
คืนนี้ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพเพราะว่ารู้แล้วว่าไปไหนไม่ได้แน่นอน
<laughs> นอนกอดคนข้างๆค่ะ
<laughs> นอนกอดข้างๆไปก็กอดข้างๆก็ต้อง สมรรถภาพทางเพศต้องให้แข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คืนนี้ยังไงนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ